ดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวุ้นแฟนซี Channel ค่ะ วันนี้วุ้นแฟนซีจะมาสอนเพื่อนๆทำวุ้นการ์ตูนน่ารักน่ารักกันนะคะ วันนี้เราจะทำเป็นวุ้นน้องหมีค่ะ มีทั้งหมดอยู่ 4 แบบนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปสอนวิธีการหยอดเทคนิคการหยอดให้ออกมาสวยๆน่ารักน่ารักนะคะ ก่อนจะไปชมก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมอุปกรณ์เพิ่มเติมและวิธีทำพร้อมกันเลยค่ะ เรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ จะมีพิมพ์น้องหมีทั้งหมด 4 แบบนะคะ อันนี้จะเป็นหมีถือแหวนค่ะ ตัวนี้จะเป็นหมีถือดอกกุหลาบนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นหมีถือหัวใจค่ะ ตัวนี้จะเป็นน้องหมีถือลูกโป่งนะคะ สีผสมอาหารสีต่างๆค่ะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำพร้อมกันเลยค่ะ
เทน้ำเปล่า 250 มิลลิลิตรลงไปในหม้อเลย ผงวุ้นครึ่งช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วเราก็คนให้ผงวุ้นละลายเข้ากับน้ำเปล่า แล้วแช่ทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีนะคะ หลังจากที่ผงวุ้นเริ่มอิ่มตัวแล้วนะคะ เราก็นำมาตั้งไฟค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าผงวุ้นจะละลายหมดเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะเติมกะทิค่ะ 250 มิลลิลิตรนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเติมน้ำตาลทราย 80 กรัมค่ะ เกลือป่นนะคะ ครึ่งของครึ่งช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วเราก็คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเกลือและน้ำตาลทรายจะละลายหมด หลังจากนั้นเราก็ปิดเตาได้เลยค่ะ
เอาละค่ะ เราจะมาทำในส่วนของตัวแหวนก่อนนะคะ ตัวแหวนเราจะทำเป็นสีเหลืองค่ะ วุ้นกะทิสีเหลืองเหลือนะคะ เราก็เอาสีผสมอาหารสีเขียวมาหยดลงไปนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอามาหยอดตรงก้านกุหลาบนะคะ ตักแบ่งวุ้นกะทิมาเล็กน้อยนะคะ หยดสีผสมอาหารสีน้ำตาลลงไปค่ะ
เรามาทำตาน้องหมีกันเลยค่ะ แล้วก็เอาที่หยดสีนะคะมาแตะๆแบบนี้ค่ะ เราจะทำน้องหมีถือดอกกุหลาบนะคะ ก็จะแตะสีผสมอาหารสีชมพูลงไปนิดนึงค่ะ ส่วนตรงที่มันเป็นดอกกุหลาบเราจะทำสีชมพูแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะหยดสีผสมอาหารสีแดงลงไปนะคะ นี่ค่ะ คนเข้ากันเสร็จแล้วเราก็จะเอา วุ้นกะทิสีแดงนะคะ มาหยอดทำหัวใจค่ะ ตรงน้องหมีถือหัวใจตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตักแบ่งวุ้นกะทิมาอีกเล็กน้อยค่ะ เราก็จะหยดสีผสมอาหารสีม่วงลงไปนะคะ ตัวนี้เราจะเอาทำในส่วนของกล่องแหวนค่ะ กล่องแหวนแล้วก็จะมีสายเชือกของลูกโป่งนะคะ ซึ่งเราจะทำสีม่วงเนาะ คนได้ที่แล้วก็บีบวุ้นกะทิขึ้นมาค่ะ อันนี้จะเป็นสายลูกโป่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นกล่องแหวนนะคะ เป็นกล่องใส่แหวน แล้วก็บีบวุ้นกะทิสีม่วงลงไปเลยค่ะ เอาละค่ะ เราก็ตักแบ่งวุ้นกะทิมาอีกเล็กน้อยนะคะ เราก็จะมาทำลูกโป่งค่ะ ลูกโป่งเราจะทำสีฟ้านะคะ นี่ค่ะ พอได้วุ้นกะทิสีฟ้าแล้วนะคะ เราก็บีบขึ้นมาเลยค่ะ หยอดเข้าไปตรงส่วนของลูกโป่งเลยนะคะ ลูกโป่งเราจะทำสีฟ้า ถ้าเราอยากได้ลูกโป่งที่แบบประกบกันสวยงาม เราก็ต้องทำแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำตัวน้องหมีกันค่ะ ตัวน้องหมีนะคะ เราจะทำออกสีครีมครีมนะคะ นี่ค่ะ พอได้วุ้นกะทิสีเหลืองครีมครีมแล้วนะคะ เราก็มาเทลงในแม่พิมพ์เลยค่ะ เทจนเต็มพิมพ์ทุกพิมพ์นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะปล่อยทิ้งไว้ให้วุ้นทั้งหมดเซตตัว แล้วเราค่อยนำเข้าตู้เย็นค่ะ ตอนนี้วุ้นทั้งหมดก็เซตตัวแล้วนะคะ เราก็นำมาแช่ตู้เย็นในช่องธรรมดาค่ะ ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ
เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็นำวุ้นน้องหมีออกมาจากตู้เย็นแล้วนะคะ เราจะมาแกะกันค่ะ นี่ค่ะ เราก็คลี่พิมพ์แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็อ้าพิมพ์ค่ะ แล้วก็คว่ำลงแบบนี้นะคะ นี่น้องหลุดออกมาง่ายดายมากนะคะ ตัวนี้จะเป็นน้องหมีถือดอกกุหลาบค่ะ น่ารักมากๆค่ะ ตัวนี้จะเป็นน้องหมีถือหัวใจนะคะ อุ้ยยืนด้วยตัวเนี้ย อุ้ยนี่ค่ะ ความงามของน้อง ตัวนี้จะเป็นหมีถือลูกโป่งค่ะ ตัวนี้จะเป็นหมีถือแหวนนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เซตนี้จะเป็นเซตน้องหมีบอกรักค่ะ แต่ละแบบเนี่ยน่ารักมากๆเลยนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 4 แบบด้วยกันค่ะ ต้องขอขอบคุณพิมพ์น่ารักน่ารักทั้งหมดนี้จากร้านคุณแพรด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจน้ำอ้อยจะลงรายละเอียดช่องทางการสั่งซื้อให้ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้วุ้นแฟนซีกันด้วยนะคะ